เลยครับเพื่อนๆสายตกปลาอย่างพวกเรานะนี่ วันนี้เซเด็กมาแนะนำคันเบ็ดนะครับพกพายืดหดแบบนี้นะครับ หลังเลิกงานแบบนี้นะ พกเก็บใต้ใส่เบาะมอเตอร์ไซค์นะใส่หลังรถยนต์รถเก๋งเอาไว้นะครับ เวลาเราแวะมาเจอหมายข้างทางแบบนี้นะครับหยิบออกมาใช้ง่ายนะ ไม่ต้องเทอะทะเกะกะแล้วนะครับพกง่ายสบายนะสั้นๆแค่นี้เอง ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของโซกายิหลังนะเพิ่งได้มานะครับอ่ะแล้วดูแล้วดูตัวคันเบ็ดนะครับโคตรสวยนะ มีให้เลือกใช้ทั้งคัน bait คัน spinning นะครับนะเดี๋ยวยืดให้ดูนะครับ ยืดให้ดูสวยๆนะ นี่ยืดให้ดูสวยๆนะ นี่ แต่ขนาดดีนะ ขนาดถือว่าดีเลยนี่ยืดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวยืดเสร็จแล้วหมุนนี้หน่อยพอนี้เป็นคัน bait นี่ นี่ดู นี่ดูเห็นไหมโคตรสวยนะทุกคนนี่โคตรสวยเห็นไหมนี่โอ้โหดู ตังเหมาะเลยนะครับอาหารลอกสวยๆสักอันหนึ่งนะ เวลาหลังเลิกงานนะครับ ผ่อนคลายหน่อย นะครับ เราชาวนักตกปลาต้องผ่อนคลายนะครับโคตรดีนะ ตัวนี้ท่านเพื่อนสนใจนะ มีให้เลือกใช้สองแบบ bait และ spinning สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ